ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราคุณป้าประภาพันธ์และคุณลุงศินพงศ์อรุณไพศาลศิลป์ครับสวัสดีครับสวัสด,ดีค่ะบ้านอยู่ใกล้กัน <c oughs> <c oughs> เป็นเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านกันนะครับ,นะครบใครเริ่มรู้จักเรื่องราวของบิมกันก่อนครับอ๋อรู้จักก่อนค่ะคุณป้ารู้จักก่อนใช่ค่ะเพราะอะไรครับเออดูรายการทีวีนะคะ ที่คุณต้นกับอาจารย์เสรีทำนะคะก็คือรายการสุขและสวยอ๋อก็คือรายการนี้นะครับใช่ค่ะครับเราทีนี้ก็ดูมาประมาณเกือบสองปีแต่ไม่เคยเชื่อนะคะไม่เคยเชื่อเลยเพราะมันเยอะนะคะเดี๋ยวนี้การเสริมมันเยอะรย์ก็เลยไม่รู้ว่าจะเชื่ออะไรดีก็เลยไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วทีนี้พอดีเมื่อประมาณเมษาพฤษภาปีห้าห้านะคะอาจารย์ก็เจ็บเข่าครับ เจ็บเข่าแต่ช่วงที่เจ็บเข่านี้ก็ดูอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่เชื่อเหมือนกันก่อนหน้านั้นมีอาการไหมฮะไม่มีค um> ่ะคือเป็นคนแข็งแรงดีใช่ค่ะาการไม่มีเจ็บคงเข่าอะไรเลยไม่มีค่ะเราอยู่ๆก็เจ็บมาเจ็บมาได้ประมาณสองเดือนนะคะเจ็บแต่ก็ไม่ไปหาหมอคือคือพูดง่ายๆว่าดูรายการเราสองคนจัดรายการโดยที่เหมือนกับรายการเขาเทิงเขาไปเข้าเจ็บช่วงเดียวกับพี่เจ็บพอดีอ๋อ วันนั้นที่เราคุยกันไงว่าจะว่าพี่เจ็บข่าวแบบยืดไม่ได้งอไม่ได้ตึงไปหมดใช่ไหมก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ตรงกันพอดีอ่าแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพอเป็นตอนนั้นตั้งแต่แล้วพี่กินสีฟ้าอยู่เพราะว่าเป็นโรคเบาหวานใช่ไหมคะจัรพี่เชษก็เลยเอาสีชมพูไปให้กินครับมีเ้าสีชมพูไปให้กินเนี่ยแล้วพี่ก็มาคุยกับต้นว่้พี่หายใช่ไหมคะคุยในรายการนะคะแล้วก็บังเอิญวันนั้นโชคดีที่มาดูตอนที่อาจารย์บอกว่าเจ็บข่าพอดี ก็เลยแบบเอะใจขึ้นมาเชื่อทันทีเลยว่าขนาดอาจารย์เสรียังกินเลยแล้วเราจะไปกลัวทําไมใช่ไหมคะก็เลยพอดูรายการจบเนี่ยก็มาที่บริษัทเลยค่ะมาซื้อไปกินเลยอ๋อเลยใช่ค่ะไม่ไม่ถามใครเลยนะคะไม่โทรถามเลยก่อนก่อนหน้านั้นไม่มีอาการเจ็บไม่มีค่ะแล้วแล้วทราบสาเหตุที่เจ็บไหมครับไม่ทราบค่ะเพราะว่าไม่ได้ไปหาหมอไงครับอ๋อก็ไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้ัยอะไรเลยไม่หาค่ะรู้แต่ว่าพอเจ็บปุ๊บดูรายการปั๊บ มาซื้อทันทีคนวัยนี้เวลาเป็นอะไรไม่ค่อยไปหาหมอเพราะคิดว่ามันเป็นไปตามร่างกายจริงจริงต้องจะบอกว่านิสัยเหมือนกันกับคุณลุงเลยใช่ไหมคุณลุงหาหมอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ฮะนานมากคือเวลาเราเป็นอะไรก็เออก็อายุมันทั้งนี้แล้วมาจ้าอะไรกันนักหนาเราเก็อยู่อย่างเงี้ยแต่ก็คือคุณป้าเขาไม่สนใจว่าเป็นโรคอะไรหรือว่าเจ็บเาะอะไรใช่ค่ะไม่สนใจเลยก็ทนนะคะทนทนเจ็บทนไร แต่แต่ก็เพราะโชคดีค่ะครับที่มาเจออาจารย์เสรีพูดวันนั้นอะก็เลยหายจากความเจ็บไปเลยแล้วพอหายแล้วค่ะแล้วยังไงคะถึงได้ใช้ทั้งสองคนเลยทีนี้หายใช่ไหมคะคนนี้เขาก็แบบเขาเดิน แปลกๆนะคะอาจารย์เดินกระเพกกระเพกก็ถามเขาว่าเป็นอะไรคือเขาไม่บอกนะคะเขาเจ็บมานานละมันเหมือนเส้นยึดใช่ไหมคะตรงต้นข้ดนะคะอาจารย์ต้องปวดกระดูกตรงส้นเท้านะคะนเท้าอ๋อบางทีใช่บางครั้งพี่ก็แปนเหมือนเป็นลงคือไม่สามารถที่จะเอาส้นเท้าเนี่ยลงได้เต็มเท้าเวลาเดินเนี่ยต้องยกส้นไว้นิดหนึ่งเพื่อไม่ให้ลงถ้าลงแล้วเจ็บใช่ไหมคบเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะอะไรครับคุณลุงชาไหมไม่ไม่ทราบเลยปวดมากปวดโอ้ แสดงว่าปวดนานแล้วปวดนานแล้วครับไม่บอกใครไม่บอกใครครหมอก็ไม่ไปหาไม่ไปหาหรอกครับยาก็ไม่ทานกลัวที่รู้ที่มนสังเกตอาการใช่ค่ะสังเกตเขาว่าเอ๊ะทำไมเขาเดินแปลกๆอะไรเงี้ยค่ะก็ถามเขาเขาก็บอกเขาเจ็บต้นเท้าก็เลยไปหยิบมาให้เขากินเลยค่ะที่รักูผมเคยคุยกับคุณลุงศินพงษ์เองเนี่ย ต้องต้องให้คุณลุงช่วยไลห้ฟังทำไมถึงไม่ไปหาหมอและทำไมถึงไม่ยอมกินยา <c oughs> คล้ายๆก็เชื่อว่าที่เราปฏิบัติธรรมน่าจะช่วยได้อ๋อเป็นคนปฏิบัติธรรมครับแล้วแล้วก็แสดงว่าอาการเจ็บป่วยของเราพวกนี้มันก็เหมือนเป็นเวรกรรมอย่างนี้หรือเปล่าฮะอาจจะมีหลายสาเหตุนะการเจ็บป่วยที่ท,ที่ที่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าท่านสอนมาครับแต่คิดว่าเอเดี๋ยวเรา ที่ท่านสอนมาเราก็น่าจะรักษาเองได้แต่คิดว่าบุญกุศลจะช่วยได้ว่าง,งั้นเถอะใช่ไหมคะจกากการปฏิบัติจากการปฏิบัติธรรมก็เลยไม่ยอมไปหาไม่ยอมไม่ใช่เพราะกลัวหรือว่าไม่ หรือสาเหตุอื่นมีไหมฮะก็มีส่วนถ้าไปหาอาจจะกลัวให้หมอให้ยาแก้ปวดมาเดี๋ยวกระเพาะเราจะแย่อะไรเงี้ยอ๋ออันนี้มีความเชื่อที่ชัดเจนเพราะสมัยก่อนที่เป็นแอสเปรไพินไม่ใช่เป็นพาราเซตามอลเนี่ยมันมีปัญหากับเรื่องกระเพาะจริงๆบางคนอาจจะแพ้ได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ไปไม่ไปแล้วอบีวให้เขากินยากไหมคะไม่ยากค่ะเอาให้กินเขากินเลยค่ะอ๋อเชื่อเหมือนกันเชื่อคเพราะเขาเนแบบกินแล้วดีขึ้นนะครอาจารย์ภายในห้าวันนะคะกินสีชมพูไปห้าวัน ก็ครั้งแรกก็ยังคิดว่าเป็นอุปทานนะคะอาจารย์ว่าทําไมมันจะเร็วจังเลยหรือว่าเราฟังอาจารย์เสรีมาว่าหายเราก็หายด้วยอุปทานทำไมถึงเชื่ออาจารย์เสรีนะฮะก็อาจารย์เสรีเป็นแบบยังไงอะครับมีชื่อเสียงหลายอย่างแล้วเราก็ดูรายการอาจารย์มาหลายหลายรายการหลายเรื่องหลายรื่ใช่ค่ะหลายเรื่องเลยค่ะดูมาตลอด ทั้งๆที่ดูแบบไม่เชื่อแต่ก็ดูแต่อาจารย์ก็ย้ำอยู่เสมอนะบางครั้งเนี่ยดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณลองไปกษากัก็บอกแล้วว่ารายการของเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเน้นอันหนึ่งก็คือคนมีประสบการณ์จริงอันนี้เป็นการเน้นนะนะคะคือถ้าเราสองคนกับต้นนั่งคุยกันไปนั่งคุยกันมาเนี่ยเราไม่ทำไปนานแล้วแต่นี้เราหาคนได้ไงคะเราหาคนที่กินแล้วดีขึ้นได้เราถึงได้ทำรายการแล้วทีนี้วันที่อาจารย์แถลงข่าวนะคะวันที่หสิงหาอาจารย์ก็ พูดบอกว่าอาจารย์ทารายการก็ต้องเอาตัวเองเป็นเขาแรกค่ะต้องเอาตัวเองเป็นเป็นเกียรติของตัวเองเป็นประกันอะไรเงี้ยค่ะก็จเกิดเนไม่ดีจริงเราซวยเลยก็เพราะว่าถ้าถ้าไม่ดีจริงอาจารย์ก็คงไม่กล้ามาพูดใช่ไหมคะเพราะว่าเหมือนไปหลอกคนนะคะใช่ก็เลยแบบมั่นใจมั่นใจพอดูรายการอาจารย์จบเนี่ยมันซื้อเลยค่ะห้าวันเท่านั้นเหรอใช่ค่ะ อาการ<ว>ที่เจ็บมันเจ็บสองข้างหรือข้างเดียวข้างเดียวค่ะข้างขวาข้างขวาข้างเดียวใช่ค่ะเป็นยังไงเลยครับพอห้าวันผ่านพอห้าวันเนี่ย,นนยรู้สึกเบานะคะเบาแล้วก็ปกติจะขึ้นบันไดนะคะอาจารย์ต้องขาซ้ายขึ้นไปก่อนแล้วก็ขาขวาตามอันนี้เรียกว่าเดินือขึ้นลงบันไดนแบบดังงามคือตั้งแี่ไหนใช่เหรอฮะใชไม่คนธรรมดามันจะเดินอย่างงี้ใช่ค่ะแต่นดังเขาจะเดินอย่างงี้ เออใช่ค่ะใช่เหมือนอาจารย์พูดนะคะแถวบ้านเรียกว่าลากขาคขาเรียกเดินเหมนางงามคือคนธรรมดาจะก้าวไปเรื่อยเรื่อยนางงามนี่เขาก้าวหนึ่งก้าวแล้วเอาไปประชิดแล้วก้าวใหม่แล้วก็ประชิดกันแกกับางงานนี่เดินเหมือนกันอ๋อคุณป้าเป็นนางงามเก่าหรือเปล่าฮะอ๋อไม่ละค่ะเป็นเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยค่ะแต่พอเจ็บมันก็ต้องเดินอย่างนั้นค่ะต้องเจ็บแต่พอหลังจากห้าวันผ่านไปหลังจากห้าวันก็ก็คือพอห้าวันก็ยังสงสัย ว่าเป็นอุปทานแต่ก็ไม่ได้หยุดนะคะก็กินต่อเรื่อยๆม,ม,มีทานยาตัวอื่นด้วยไม่มีค่ะไม,มไม่มีอะไรเลยนอกจากตัวนี้ตัวเดียวค่ะแล้วรย์อถอดใช้สีชมพูลแล้วมันหายเนี่ยเปลี่ยนสีไหมคะเออกินไปสองหลอดนะคะอาจารย์ทีนี้ก็มาฟังอาจารย์พิเชษบรรยายเกือบทุกอาทิตย์นะคะก็มีข้อมูลว่าเมื่อเราดีขึ้นแล้วเราให้เราถอย แล้วก็ไปไปอาจจะเหลือวันละเม็ดหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ไปทานสูตรสีเขียวแทนใช่ค่ะสูตรสีเขียวซึ่งาเป็นเป็นสูตรบำรุงธรรมดาใช่ค่ะม่นจมีโรคอะไรให้เจ็บใช่ค่ะก็ก็สีเขียวแทนแล้วก็น้ำมังคุดด้วยทุกวันนี้ก็เช้ามาก็น้ำมังคุดหนึ่งซองแล้วก็สีเขียวสีเขียว กางวันสองนะคะจารย์แล้วก็ตอนเย็นอีกสองสี่เลยเพราะอายุข,ขนาดนี้เอาเหอะ <laughs> แล้วของคุณลุงล่ะครับของคุณลุงศินิพงเองทานกี่วันถึงรู้สึกได้ว่ามันมีผลดีต่อพอพ,พ้นเจวันแล้วก็ลืมไปแล้วก็หายไปเลยเจ็ดวันเห็นว่าตอนนี้เดินจากบ้านไปสโมสรได้แล้วใช่ไหมสบายมากเลยตอนตอนที่เจ็บนี่ทานยังไงฮะทานวันละวันละวันละสี่วันละสี เท้าสองเย็นสองอเช้าสองเมตรกอนอนสองเมตรครับอ่าฮะแต่เจ็ดวันหลังจากนั้นเนี่ยก็ลืมไปเลยลืมไปแล้วแล้วก็หายไปเลยแล้วไม่กลับมาอีกเลยไม่กลับมาอีกเลยโอ้อาจารย์เพราะว่าในหมู่บ้านพี่มันน่าเดินเล่นมากไงเพราะฉะนั้นพอขาดีก็เดินเล่นได้ใช่ค่ะแต่เห็นว่านอกจากเรื่องเรื่องนี้แล้วยังมีเรื่องปวดหัวจี๊ดๆด้วยหรอคะโอ้ปวดมากเลยอาจารย์้วค็ปวดมากๆเหมือนไม่เกรนไหมคะไม่ทราบอาจารย์ยังคืนเน่ะ ตื่นบางทีห้าทุ่มก็ตื่นแล้วสองยามก็ตื่นตีหนึ่งตีสองท่านจะทุกสองชั่วโมงเหมือนกันรัาปวดมากปวดม,มากเป็นเวลามีสาเหตุไหมฮะน่าจะอาจจะ,อจจะตอนทํางานธนาคารอาจจะเป็นคนวางแผนงานมากอม,มันก็เลยจอมวางแผนก็เลยปวดที่ขาปวดมากๆเป็นเวลาติดต่อกันมาประมาณสามสิบปีฮะโอ้ตังนั้นเล่เหรอคะตั้งแต่เป็นพิการธนาคารสองห้าสองสามนี่ปวด แต่ก็ไม่ทานยาไม่ทานะใช้วิธีโทนเอาโทนเอาแล้วก็ตอนหลังรู้วิธีธรรมะก็ใช้ธรรมะรักษาโอ้ใช้ธรรมะบังบักก็เป็นอีกหนทางหนึ่งแต่เขาไม่หายเออไม่หายฮะแต่ก็เบามากหนักมากอะไรเงี้ยอืมแต่มาทานนี้หายไปเลยฮะหายไปเลยใช่ไหมครับไม่รู้สึกเลยตอนนี้ทานสีเขียวเหมือนกันใช่ไหมครับเออตอนเออตอนนี้ทานสีชมพูอยู่เพราะว่าผมปวดตรงนิ้วนี้อ๋ออ๋อเป็นเรื่องขอ ก็ใช้วิธีทานเช้าสองก่อนนอนสองครับซึ่งอาการปวดหัวก็หายไปหายไปเลยฮะอาการเจ็บส้นเท้าที่ว่านานมากหายไปนานหาปแล้วด้านอื่นเละฮะมีมีอะไรอื่นอีกไหมฮะคือที่นอนกลเนแฟนบอกว่าเดี๋ยวนี้จากลงสีแล้วเหมือนสำลลอ่วน้อย คือเบาลงนะคะอาจารย์ก็คือไม่เหนื่อยมากเลยครับปกติปกติเากลอลดังมากนะคะอาจารย์ดังแบบโอ้โหหนวกหูเลยค่ะแล้วทีนี้ตอนหลังมาสังเกตเอ๊ะทำไมเสียงกลเขาเบาลงแสดงว่าความเหนื่อยความเพลยนในร่างกายมันลดลงด้วยเเพราะว่าคนเดินเร็ขึ้นเวลาเหนื่อยมากๆหกกลนจะดังมากรู้สึกสดชื่นขึ้นด้วยไหมฮะสดชื่นมาก แล้วตอนนี้มีใครที่เรารู้จักสนิทสนมเนี่ยเราได้บอกต่อเป็นกุศลไปบ้างไม่แค่เนี่ยเยอะหลายคนเลยอาจารย์เยอะก็มีกรณีของน้องแนนนะคะจันกีฬานะคะเขาเป็นคนแนะนาแล้วตอนนี้ระยะสุดท้ายตอนนี้ก็มีอีกหลายคนอยู่ที่วังน้อยก็มีค่ะค่ะหลายหลายคนเลยแนะนําเขาเพราะว่า ประสบการณ์จากที่เราเป็นนะคะเราเป็นด้วยตัวเราเองใช่เราถึงกล้าบอกเขาเราเราไม่ได้ไปฟังมาแล้วก็เป็นแนะนําคนนะคะแบบนั้นเราจะไม่มั่นใจคือถ้าตัวเราไม่ได้ใช้แล้วเราเป็นแนะนำมันก็เหมือนเราขายของใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเราใช้แล้วเราเป็นแนะนํามันก็เหมือนเราเอาข่าวดีไปให้เขาทยความหวังดีใช่ค่ะสุดท้ายแล้วทั้งสองท่านไม่มีโรคประจําตัวอะไรที่ร้ายแรงเลยไม่มีไม่มีครับโอ้ถือว่าสุขภาพแข็งแรงมากไม่แต่ดีใจด้วยนั่นจริงหนึ่งในเรื่องปวดหัว30ปีเนี่ยเปนเร่่ดีใจลื่นจริง สามสิบสามปีอาจารย์โอ้โหนี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากคนเราขอบคุณอาจารย์ด้วยด้วยความยินดีเลยใช่ต้องขอบคุณอาจารย์ที่เป็นผู้เปิดทำให้เปิดใจนะคะดีครับขอบคเลยจริงๆแล้วอีกคนต้องขอบคุณอาจารย์พี่เชษต้นคับอาจารย์พี่เชษกับพี่เนี่ยคุยกันตลอดเวลาอาจารย์เราอาจารย์ทําสินค้าตัวนี้แล้วเราทารายการนี้นะ ต้องถือว่าเราทําสิ่งที่เป็นกุศลแก่มนุษยชาตินะคือเราไม่ได้จะทาหวังร่าหวังรวยอะไรทั้งสิ้นแต่เราหวังว่ามนุษยชาติทั้งหลายที่จะต้องเดือดร้อนกับโรคภัยไข้เจ็บและคุณภาพชีวิตเสื่อมโทรมไปเนี่ยให้คุณภาพชีวิตกลับมาดีขึ้นผมแค่นั้นเองขออนุญาตเรียนคุณป้ากับคุณลุงนิดนึงเพราะว่าผมเชื่อว่ามีผู้สูงวัยนะฮะมีท่านสวหลายท่านซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่แน่นอนเลยคือดื้อจะพูดยังไงให้เขา รู้สึกหันมาดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์โอเปอเรชั่นบิก็ก็คือปกติการมีสุขภาพที่ดีนะคะใครก็ต้องการอยู่แล้วทีนี้อาจารย์พิเชษแล้วก็คณะนักวิจัยนะคะซึ่งเป็นคนไทยได้ผลิตสิ่งดีๆขึ้นมาให้เราจากผลไม้ไทยทีนี้ก็อย่าคิดนานนะคะอย่าคิดนานคิดนานแล้วเดี๋ยวจะเสียโอกาส ในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะก็รีบตัดสินใจอะค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายเรามากคือรีบรีบดูแลตัวเองซะใช่ค่ะอย่าคิดนานคิดนานแล้วเดี๋ยวเสียโอกาสแล้วก็จะเป็นคนแบบไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะหรือคุณภาพชีวิตที่ควรจะได้เร็วก็จะได้ช้าใช่ค่ะจะเสียโอกาสไปต้องให้คุณลุงพูด พอทั้งปวดหัวนะตัวยาก็ไม่กินหมอก็ไม่ไปหาเนี่ยเออคือต้องสงสารร่างกายที่เราอาศัยเขานะไม่ใช่ร่างกายนี่ไม่ใช่ของเราเราอาศัยเขานี่ต้องดูแลเขาร่างกายกับจิตเนี่ยคุยกันรู้เรื่องครับนี่เราใช้ร่างกายมาก็ต้องดูแลร่างกายเขาอย่าไปเบียดเบียนเขามากนะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่อัศจรรย์ของโลกมนุษย์แล้วอมันสุดยอด ผู้มีบุญไม่ใช่ธรรมดาต้องมีบุญมากถึงได้รับประทานเรื่องนี้ช่วยเปิดใจนี่คือสิ่งที่ดียิ่งของโลกมนุษย์แล้วใช่ใช่ที่เป็น<ม>ความดีใจเป็นความภูมิใจของรายการเราจริงๆเลยนะเพราะว่านี่มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับมนุษยชาติจริงๆซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่า คนสูงอายุหรือคนที่ยังมีทัศนคติต่อเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบางชนิดบางยี่ห้อที่อาจจะมีการเล่ขายกันอยู่ตอนนี้เกลื่อนตลาดไปหมดแต่วันนี้เนี่ยเราได้คนที่ประสบกับตัวเองอย่างคุณลุงคุณป้าเองที่จะมาช่วยคุยกันนะครับอย่างที่บอกแหละครับว่าเราใช้ร่างกายเราอย่างเสื่อมโทรมทำร้ายเขามากทนุถนอมบ้างให้ให้เขาคืนบ้างดูแลเขาทนุถนอมเขานะคะ อะไรที่พอจะบำรุงเขาได้ก็บำรุงไปครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะค,ะครับากนะ